มาทำสติกเกอร์ใช้เองกันดีกว่าค่ะวันนี้ ยินดีต้อนรับสู่channel ของ PannPam นะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาทำสติกเกอร์เอาไว้แปะนู่นแปะนี่แบบใช้เองกันนะคะ แต่ถ้าใครนะคะชอบคลิป DIY แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ PannPam ด้วยนะ มาดูกันเลยค่ะ ปกติใช่ไหมเราก็จะใช้สติกเกอร์แบบนี้นะ ในการทำแบบเขาเรียกอะไรแปะตามสิ่งของนั่นนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดเราไม่มีล่ะทำยังไงนะคะ วันนี้เราจะแปลงค่ะกระดาษสติกเกอร์นะคะ แบบนี้เลยให้กลายเป็นสติกเกอร์เอาไปแปะสิ่งของค่ะ ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเลยนะคะ เริ่มจากดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกระดาษนะคะ ขาวด้านสติกเกอร์นะ ฝั่งหนึ่งนะคะเป็นกระดาษแบบวาดรูปได้เขียนได้นะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดาษสามารถลอกออกได้ค่ะ ก็เรียกว่ากระดาษสติกเกอร์นะคะ ต่อไปก็คือดินสอด้วยนะ เตรียมดินสอมาแล้วก็ยางลบค่ะ สิ่งสำคัญเลยขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสีนั่นเองค่ะ วันนี้ PannPam เลือกใช้สีของ Staedtler 24 สีนะคะ เป็นสีไม้ค่ะ เรามาลองดูกันว่าจะน่ารักแค่ไหนนะ อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ ก็คือกรรไกรค่ะกรรไกรเอาไว้ตัดชุบชุบชุบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาเริ่มวาดกันก่อน อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ PannPam ทำเองนะ อันนี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองวาดเจ้าตัว character นี้นะคะ แล้วก็วาดในกระดาษสติกเกอร์ แล้วก็ลงสีไม้กันค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากร่างภาพก่อนเลยนะคะ ก็ขนาดนั้นจะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้จะวาดน้องโบโบใส่หมวกนะ ใส่หมวกฟาง ครับ <laughs> แบบนี้ลบหน่อยลบหน่อย ช่วงล่างภาพเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานนะ ปั๊บปั๊บ คือปกติเป็นคนชอบทำงาน DIY ล่ะ ทำอันนู้นอันนี้นะ ก็วันนี้จะได้มีโอกาสทำสักที นี่น้องอะโวคาโดโบโบของเราค่ะ น้องยิ้มหวานโชว์ฟันด้วย แบบนี้ แล้วก็ วัดแขนให้น้อง แล้วก็พอเราวาด character เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้แบบไอคอนอะไรแบบไหนเนี่ย เราก็วาดเนาะ โดยให้ระยะมีระยะห่างระหว่างตัวที่1กับตัวที่2นะคะ เพื่อเวลาตัดเนี่ยจะได้ตัดง่ายค่ะ ก็ตกแต่งไปเลยอยากจะวาดใส่อะไรกันบ้างนะคะ ได้หมดเลย ในระหว่างที่วาดวันนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครอะวาดแล้วที่บ้านอะก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปในเพจ PannPam การ์ตูนสร้างสุขเนาะ แล้วก็ ทำงานของคุณนะ ส่งมาให้ดูหน่อยนะคะ ว่าเพื่อนๆวาดอะไรกันนะคะ อ่ะพอร่างภาพได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ลงสีนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยมีเวลาเยอะๆหน่อยแนะนำเลยว่าวาดให้มันเต็มหน้าเลยนะคะ แล้วก็วาดทีเดียวลงสีทีเดียวแล้วก็ตัดทีเดียวเอาไว้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เริ่มจากลงสีนะ วันนี้จะวาดน้องโบโบตัวนี้ใช่ไหมอ่ะวางไว้ข้างๆละกันเพื่อนๆจะได้เห็นด้วย ก็ สีเขียวก่อนเลย น้องเป็น น้องสีเขียวนะคะ ก็เริ่มลงสี มีหลายคนชอบถามว่าแบบ เฮ้ย ลงสีอ่ะ มันต้องระบายทางเดียวกันหรือเปล่านะ ก็จริงๆสามารถระบายวนได้ ระบายได้หลายๆทิศทางนะคะ ระบายต่อไป ทุกคน แบบนี้นะคะ สิ่งที่ PannPam ชอบทำใช่ไหมคะในการวาดรูปด้วยสีไม้เนี่ยจะชอบแบบว่าลงสีแบบหมุนหมุนวนๆอ่ะคล้ายๆแบบ ขนกงขนแกะนะรู้สึกว่างานมันจะดูแบบนวลเนียนดีนะคะเพราะว่า พอเวลาที่มันเป็นแบบ ทิศทางเดียวกันอ่ะ <laughs> รู้สึกน่าเบื่อส่วนตัวนะนี่เป็นส่วนตัว ก็เดี๋ยวเราปูพื้นนะคะ สีชั้นแรกก่อนนะว่าเป็นแบบไหนใช่ปะ แล้วก็พอปูพื้นที่ชั้นแรกแล้ว <laughs> ชั้นต่อไป มันก็จะเป็นเหลืองๆส้มๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็อาจจะแบบเลือกสี เนี่ยมาลงนะ ในสีชั้นแรกใช่ปะคะ ก็จะ วาดแบบ ไม่ต้องเข้มมาก ระบายแบบเบาๆมือก่อน ลงสีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ให้มันดูแบบว่า น่ารักนวลๆน่ารักนวลๆน่ารัก แอบ เสร็จแล้วก็มีการ แบบทำแสงทำเงาบ้างนะ ให้น้องดูน่ารักมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ใช้สีชมพูนะ เพิ่มแบบ ผิวสุขภาพดีนะคะ ผิวสุขภาพดีให้น้องหน่อย นี่ปุ้งปุ้ง แล้วก็แก้มนะคะ ตบสีแดงไปเลย แดง แล้วก็ วันนี้จะใช้ตาน้องเป็นสีแบบ น้ำตาลเข้มดูว่าเป็นไงบ้างน่ารัก น่ารัก ตาน้องน่ารัก <laughs> แล้วก็เริ่มไล่สีนะคะ ถ้าใครมีสีไม้เนี่ยนะ ยิ่งถ้ามีหลายๆสียิ่งดีเลยนะ อย่างอันนี้ใช่ไหมเป็นสีแบบ12สีอ่ะ มันก็จะเล่นอะไรได้เยอะนิดนึง เพิ่มความเข้มที่หมวกอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าอยากให้มันเข้มขึ้น แล้วก็ระบาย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 แบบนี้เลย น้องน่ารักมากเลย คือทำสติกเกอร์ใช้เองอ่ะมันจะมีความฟินนะ เพราะว่าเราอยากจะ วาดรูปอะไรก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าใครอาจจะไม่ชอบสีไม้ชอบสีแนวแบบนัวนัวนวลนะคะ ก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้อะ ไม่สีไม้ก็ได้สีปากกาก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ หรือว่า marker ก็ได้นะคะ แต่วันนี้PannPamอยากจะได้สีแบบแนวเหมือนงานวาดมืออะเห็นป่ะ อันนี้มันจะดูแบบด้านๆใช่ไหมสติกเกอร์อะเราก็มาใช้สีไม้เพราะสีไม้มันจะแบบ มีความน่ารักอะมีคำว่าน่ารัก นี่น่ารักมากเลยนะ แล้วก็แอบใส่สีเหลือง เพิ่มความเป็นประกายหน่อย แบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่างานเขาเนี่ยจะเริ่มเป็นประกายละ เห็นไหมเริ่มแบบปิ๊งปิ๊งอ่ะปิ๊งปิ๊งบางคนถ้าไม่เก่งเรื่องแสงเงาใช่ไหมก็ใช้แบบวิธีน่ารักน่ารักอะวาดให้มันกลมไว้ก่อนคือไอ้สีเข้มไว้ข้างนอกนะก็ จะรอดเอง เพราะว่าน้องจะดูแบบ ตัวมีความมนๆนะคะ เวลาระบายสีไม้ใช่ไหมPannPamก็จะแบบชอบปูสีไว้ก่อน แล้วก็ต่อไปก็ค่อยๆทำอย่างอื่น คือเหมือนปูสีกลางๆอะ หรือสีอ่อนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มเข้มที่หลัง ปกติสีไม้นะ เวลาระบายใช่ไหมคะ ก็จะแบบเคอ่อนไปหาเข้มอะไรแบบนี้ ถ้าเข้มเลยแล้วมาหาอ่อนบางทีมันไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสีเขียวมันเริ่มเลี่ยนๆไปใช่ป่ะเราอาจจะแบบเติมสีอื่นไปได้ อย่างเช่นสีฟ้าก็ได้นะ หรือจะเอาสีส้มจากหมวกนะคะ มาแปะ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 ที่น้องเราหน่อยก็ได้นะ ก็ดู งานก็จะดูสนุกสนานดีนะ อ่ะลองทำให้ดูนะคะ เอาสีส้มเลยนะ มาระบายนะ ก็ดูเนื้อน่ารักดี มีแทรกๆสีบ้าง ก็จะเบรกนะคะทำให้ ไม่เป็นเขียวเลี่ยนเกินไป พอเสร็จแล้วก็ตัดเส้นนะคะ ก็เอาเดี๋ยววันนี้ใช้ปากกา เอ้ยไม่ใช่สิ ดินสอ สีน้ำตาลนะ ตัดเส้นเท่ๆเลย คือบางคนถ้าอยากให้เส้นเข้มๆนะ บางทีอาจจะเลือกนะคะ เลือกโดยเอาพวกปากกาก็ได้นะ เพราะว่าสเตลเลอร์เขาจะมีปากกา fineliner อะสีๆอะอันนั้นก็ตัดแล้วสวยนะ แต่ว่าวันนี้ คืออยากใช้แบบว่าเป็นอย่างนี้หมดเลยก็ จัดเลย สีนัวมากหวานมาก แอบเอาสีแดงตัดเพิ่มดีกว่า ตรงขีดแก้มให้น้องนี่ ขีดแก้มให้น้อง แล้วก็ตัดเส้นนะคะ เวลาตัดเส้นไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นแดงหรือว่าเป็นดำเป็นสีเดียวอะ่ะ คือมันจริงมันตัดได้หลายสีเลยนะ คือดำดำน้ำตาลแดงแดงฟ้าฟ้าอะไรก็ตัดไปได้หมด นี่ โอ้ ลืมเลยว่าในปากนี่ต้องเป็นสีเข้มแบบนี้ ได้แล้วนะคะ ได้ละ แล้วก็น้องจะมีความแบบตัวเป็นลายๆหน่อยใช่ปะ แล้วก็ใส่ลาย เอาเป็นสีน้ำเงินเลยดีกว่า จะได้ดูเข้มๆดี นี่ สวยจัง <laughs> แน่ สวยเลยนะ บางจุดใช่ไหมคะ ถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ งานมันจะจืดไปไหม ก็อาจจะเล่นโดยการใช้เนี่ยนะ ปากกา fineliner มาตัดเพิ่มได้นะ ถ้าอยากให้มันงานแบบคมๆอ่ะ เดี๋ยวจะแอบ มี fineliner บางจุดนี่ ก็จะได้ อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้มันเป็นงานที่แบบสนุกสนุกเนาะ น่ารักจัง <laughs> เย้ แบบนี้นะคะ น้องก็จะดูคมชัดมากขึ้นนะคะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ ปากยิ้มเป็นสีแดง แบบนี้ นี่น่ารักปะ <laughs> เริ่มลองเริ่มดูน่ารักมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวระบายอันนี้หน่อยหัวใจสีชมพู ในเทคนิคการระบายนะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะไล่สีหรือไม่ไล่สีนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์แบบที่เราชอบแล้วนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มแบบตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยก็ได้ อาจจะเขียนชื่อเราเข้าไปเนาะ แล้วก็เอาไปแปะนะคะ บนสิ่งของเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเรานั่นเองชอบ อันนี้เป็นการทำสติกเกอร์แบบง่ายๆเพลินๆนะ อันนี้ไม่ตัดเส้นดีกว่า ปล่อยไว้เป็นอย่างนี้สวยดี แล้วก็เอา ตัวหนังสือ สมุดเล่มนี้เป็นสีฟ้า แล้วก็เวลาระบายแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเราตัดเส้นนะมันจะให้ภาพเราดูคมชัดมากขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ตัดมันก็จะดูแบบนวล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 นะคะ ก็แล้วแต่เราว่าอยากให้ภาพมันดูสไตล์ไหนเนาะ เราจะได้ทำสติกเกอร์นะคะ วันนี้ทำสติกเกอร์ใช้เองนะ แบบสบายๆ น่ารักน่ารักกันเลยวันนี้ ปั๊บ เกือบละเกือบละอีกนิดเดียว ตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ <laughs> เสร็จแล้วนะคะกับสติกเกอร์ของเราอันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู สติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะก็เป็นการทำแบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะทำเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จดีนะ เราจะต้องจับกรรไกรมาก่อน แล้วก็ตัดค่ะเอาไปใช้เลยค่ะ คือถ้าตอนวาดเนี่ยวาดชิดขอบก็จะดีมาก ตัดออกมาใช้ก่อนแบบนี้ อาจจะดูเละๆหน่อยนะ ก็ตัดออกมาก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดแยกชิ้นก่อนง่ายๆแบบนี้ ตัดต่อนะคะ ตัดต่อ เดี๋ยวเรามาตัดให้สวยๆสักอันหนึ่งก่อนนะคะ ก็แบบนี้ ตัดให้มันแบบเหลือพื้นขาวหน่อยอ่ะ แล้วก็โค้งๆแบบไปตามตัวน้องประมาณนึงได้เลย ก็ตัดไปตามขอบนะคะ แบบนี้เลยว้าว นะได้สติกเกอร์ตัวที่1เสร็จเรียบร้อยละ ต่อไปก็อันที่2เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์เนี่ยนะไปแปะที่กล่องสี จะได้ไม่ปนกับใคร นี่ได้2อันแล้ว ชู <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วกับสติกเกอร์ของเรา พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแปะหลังกล่องสีกันหน่อยนะ เผื่อว่าโดนใครขโมยใช่ไหม ก็เอาสติกเกอร์ของเรามานะคะ แล้วก็จ้าบแบบนี้นะ แล้วก็จัดการนะคะ ลอกเลยค่ะ มีความสนุกสนานมาก แบบนี้นะ เห็นไหมคะ แล้วก็ลอกออกมาเลยค่ะ ปั๊บ กะให้ดีตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกัน ชึบชึบชึบ แล้วเราก็ จัดการแปะเข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ก็จะได้ สติกเกอร์เอาไว้ใช้เองแบบน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อีก2ชิ้นนี้ใช่ปะจะไปแปะอะไรก็แล้วแต่เราได้เลยค่ะนะคะ แปะมือถือสักหน่อยไหม <laughs> นี่ ไอ้น้องต้นกระบองเพชรต้นนี้ ต้องโดน เดี๋ยวเรา เอาอะไร หัวใจให้น้องหน่อยนะ แล้วก็ลอก คือถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็จะแบบ มีความเป็นด่งเป็นเด็กใช่ปะ เราก็แปะอันนี้ นี่ มีความรักให้น้องนะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการทำสติกเกอร์ใช้เองนะคะ ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบงาน DIY นะอยากให้ทำอะไรครั้งไหนแบบไหนนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะปิดคลิปอย่าลืมนะ กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยค่ะ จนกว่าจะเจอกันคลิปถัดไปวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ